สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SH Figuarts Spider-Man Integrated Suit วันนี้เราก็ยังอยู่กับของในไลน์ Figuarts Spider-Man นะฮะ ซึ่งก็เป็นชุดที่อยู่ในภาค No Way Home เหมือนกันนะฮะ จากที่เมื่อครั้งก่อนรีวิวตัว Black and Gold Suit ไปนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ดูก็คลิกที่ตัว i มุมขวาบนนี้ได้นะครับ ก็ก่อนจะเริ่มรีวิวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คือในคลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของตัวหนัง Spider-Man No Way Home นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ไปดูหนังก่อนนะฮะ แล้วก็ดูจบแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับ มาดูที่ตัวของกันนะครับ เริ่มที่แพ็กเกจนะครับสำหรับกล่องเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Black and Gold Suit เนี่ยก็เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือประหยัดพื้นที่ในการเก็บกล่องนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือพวก option part ที่ให้มาข้างในก็น้อยลงนะครับสำหรับหน้ากล่องก็เป็นวิดีโอตามสไตล์ Figuarts นะครับ ก็สามารถส่องตัวสินค้าได้แบบนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นรูป art ของตัว Spider-Man นะพร้อมกับโลโก้ด้านหลัง แล้วก็ชื่อเรื่อง Spider-Man No Way Home ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นตัวชุดอัปเกรดสูทจากภาค No Way Home รวมกับ nanotech ของโทนี่ที่Doc Ock คืนให้นะครับ ก็จะได้เป็นชุดนี้นะฮะสำหรับด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตามสไตล์ของ Figuarts นะครับที่เป็นตัวอย่างของการ action แบบนี้นะฮะสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะ simple นะฮะ ตามสไตล์ของ SH Figuarts เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อแกะมาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมแล้วนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ทั้งเรื่องสีแล้วก็เรื่อง detail ที่เขาทำมานะครับ ส่วนเรื่อง body ที่ก็จะเป็น body เดียวกับตัว Black and Gold Suit นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันนะครับ เริ่มมาที่ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวนี่ก็ดูค่อนข้าง simple นะฮะ ดีไซน์ค่อนข้างจะเป็นหน้ากากพื้นฐานของ Spider-Man นะฮะ แต่ว่าเขามี texture นะครับเขาจะทำ texture เป็นจุดๆๆเล็กๆนี่มาให้นะครับทำให้เหมือนกับว่ามันเป็น texture ของผ้านะครับ ซึ่งมันทำให้เวลาจับเนี่ยมันทำให้มี texture ซึ่งก็เป็นจุดที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะ จุดขยับตรงช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้ 360 เงยขึ้น ก้มได้แบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะอิสระเลยนะฮะ แล้วก็จุดขยับช่วงคอก็จะเป็น ball joint เหมือนกันนะครับ สามารถก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาหมุนได้ 360 แบบนี้นะฮะ ช่วงหัวไหล่ก็เป็น butterfly นะครับ สามารถพับมาข้างหน้าได้แบบนี้ แล้วก็ไปข้างหลังได้แบบนี้ นอกจากนี้ตรงหัวไหล่ก็ยังเป็น ball joint นะครับ สามารถหมุนได้ 360 แบบนี้นะครับ ช่วงต้นแขนก็สามารถหมุนได้ 360 แบบนี้ ข้อศอกก็จะเป็น double joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ช่วงข้อมือก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถหมุนได้ 360 แล้วก็งอได้นิดหน่อยนะครับ detail ของช่วงแขนนี่ก็สวยมากเลยนะฮะ ตรงสีทองนี่เขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงกำไลแขนที่เป็นที่ยิงใยก็จะมี detail แบบนี้นะฮะ ซึ่งตรงข้อมือนี่ก็มี detail ของเครื่องยิงใยแบบนี้ด้วยนะฮะ ช่วงลำตัวนะครับก็ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ผมชอบดีไซน์ของชุดนี้นะครับ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์แมงมุมตัวใหญ่เป็นสีทองแบบนี้นะฮะ มันค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะ แล้วก็ตัว Figuarts นี่เขาก็ลงสีทองมาให้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ส่วนจุดขยับช่วงตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็สามารถเอียงซ้ายเอียงขวา บิดซ้ายบิดขวาได้แบบนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะมี detail แบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เส้นสีทองที่ลงมานี่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับสำหรับจุดขยับช่วงต้นขานะครับ ก็สามารถยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ไปข้างหลังได้ขนาดนี้ ยกไปด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วช่วงต้นขาก็สามารถหมุนได้ 360 แบบนี้นะฮะ หัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ช่วงขานี่ก็จะมี detail เป็นลายเส้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็น texture ของผ้านะครับ พอลูบแล้วมันก็จะสักๆนะฮะ ส่วนช่วงหน้าแข้งนี่ก็ลงสีมาได้สวยเลยนะครับ เป็นสีแดงแล้วก็มีเส้นสีทองตัดตรงนี้นะครับ ออกมาสวยเลย ค่อนข้างดูดีเลยนะฮะ จุดขยับช่วงข้อเท้านะครับ ก็สามารถยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ แล้วก็หมุนได้ 360 แล้วก็ยังสามารถปรับเอียงเพื่อจัด balance ได้แบบนี้นะครับ ส่วนปลายเท้าก็สามารถยกขึ้นได้แบบนี้ ที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ เป็นลายแบบเดียวกับตัวชุด Black and Gold เลยนะฮะ เทียบขนาดกับ Robot Tamashii Gundam ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ กันดั้มก็จะตัวเตี้ยกว่านิดนึงนะครับ เทียบขนาดกับชุด Black and Gold Suit ที่รีวิวไว้เมื่อครั้งก่อนนะครับ ขนาดก็จะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้ body เดียวกันนะฮะ เทียบขนาดกับ Iron Man Mark 50 กับ Ultraman ที่อยู่ในลาย SH Figuarts เหมือนกัน ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ตัวก็จะเตี้ยกว่า Iron Man กับ Ultraman นิดนึงนะครับ เทียบขนาดกับสารพัด Spider-Man จากทั้งลาย Figuarts แล้วก็ลายอื่นๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะดูออกกันหรือเปล่านะฮะ มันก็จะเหมือนกับตัวของ Black and Gold Suit นะครับ เพราะว่ามันเป็น body เดียวกันอย่างที่บอกไปนะฮะ ก็อย่างที่เห็นถ้าเทียบกับ Figuarts Spider-Man ใน MCU ก็จะไซส์เท่าๆกันเลยนะฮะ แล้วถ้าเทียบกับ Figuarts Spider-Man PS4 ตัว Spider-Man PS4 ก็จะสูงกว่านิดนึงนะฮะ แล้วถ้าเทียบกับ Figuarts Spider-Man Toei ตัว Spider-Man Toei ก็จะสูงกว่านิดนึงเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเทียบกับ Mafex Spider-Man Homecoming ตัว Mafex นี่ก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ แล้วถ้าเทียบกับ Figma Amazing Spider-Man ตัว Amazing Spider-Man ก็จะสูงกว่านะครับ แต่ว่าทรงก็จะดูผอมกว่า แล้วถ้าเทียบกับ Marvel Legends Spider-Man จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า Marvel Legends จะสูงมาก แล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็บึกที่สุดแล้วถ้าเทียบกับทุกตัวในนี้นะฮะสำหรับของที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือยิงใย1คู่ มือแบ1คู่ มือโหนใย1คู่ ถึงเขาจะให้มือโหนใยมา แต่ว่าเขาไม่ได้มีใยสำหรับโหนมาให้นะครับ ต้องไปเอาจากชุดอื่นมาเล่นนะครับ Effect Part ยิงใย1คู่สำหรับ Option Part ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ไม่มีตามาให้เปลี่ยน emotion เหมือนกับกล่องอื่นด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าอยากจะเปลี่ยนก็จะต้องไปยืม part ตาของกล่อง Black and Gold Suit นะครับ ลองจับมา pose ท่าโหนใยดูก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ออกมาค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ pose ออกมาได้ดูค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับว่า part ใยที่เอาไว้โหนเนี่ยจะต้องไปเอามาจากตัว Black and Gold Suit หรือว่าเอามาจากกล่องอื่นนะฮะ ตัวนี้นี่เขาให้มาแค่ part มือจับใยอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นท่ายิงใยทั้งสองมือนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ออกมาเท่มากๆเลยนะครับ เรื่องจุดขยับเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากเลยนะฮะ ลองเอามา pose เป็นท่าเหมือนกับตอนที่อยู่ระหว่างกำลังกระโดดกลางอากาศตามสไตล์สไปเดอร์แมนนะฮะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะครับ pose ออกมาได้ค่อนข้างจะดูเป็นธรรมชาตินะฮะ ออกมาดูดีเลยนะฮะ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นฉากในหนังนะครับ ที่เป็นท่า pose หมู่ของสไปเดอร์แมนจากทั้ง 3 จักรวาลนะฮะ แต่พอดีว่าตอนนี้ Figuarts Spider-Man Tobey กับ Spider-Man Andrew มันยังไม่ได้ออกขายนะครับ ก็เลยเอา Spider-Man จากจักรวาลอื่นมาก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น Spider-Man Toei หรือว่าทาคุยะกับ Spider-Man จากเกม Verse นั่นเองนะฮะ พอมา pose อย่างนี้แล้วเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับ อยากจะให้ Bandai รีบๆออก Spider-Man Tobey กับ Spider-Man Andrew เร็วๆแล้วนะครับ อยากจะเอามา action pose ท่าอีกหลายๆฉากให้เหมือนกับในหนังเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าพลาดไม่ได้ที่จะต้องเอามา pose ท่านี้นะฮะนั่นก็คือท่าชี้นิ้วใส่ปีเตอร์2กับปีเตอร์3นะครับ แต่พอดีว่าตอนนี้Figuarts ปีเตอร์2กับปีเตอร์3ยังไม่ได้ออกขายนะฮะ ก็เลยเอาเท่าที่มีมาใช้ก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่มีมือชี้นิ้วให้นะครับ อันนี้ผมก็เลยต้องใช้เป็นมือยิงใยแทนนะครับ จะมีก็แต่ Spider-Man ตัวเอเนี่ยนะครับที่ให้มือชี้นิ้วมาด้วย เพราะว่าเป็น signature ของเขานะครับ อันนี้ผมก็พยายาม pose ไว้เป็นซีนตอนท้ายเรื่องนะครับที่สู้กับ Green Goblin ตัวต่อตัวนะครับ ซึ่งหน้ายิ้มของตัว Revoltech Woody เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าหน้าตาเขายิ้มได้คล้ายๆกับวิลเลียมดาโฟในหนังมากเลยนะฮะ ส่วน Spider-Man นี่จริงๆแล้วต้องกำลังทุ่ม glider ของ Green Goblin นะครับ แต่ว่าพอดีว่าไม่มีนะฮะ ก็เลยเอารถไฟมาให้ทุ่มแทนแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าหัวนี่ก็จะเป็นหัวของบุคคลปริศนานะครับ หัวใครก็ไม่รู้นะฮะ ที่เขาให้มากับตัว Black and Gold Suit นะครับ ก็คือสามารถเอามาเปลี่ยนเล่นกับตัวนี้ได้เหมือนกันนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ SH Figuarts Spider-Man Integrated Suit ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยนะครับ เพราะว่า body มันเนี่ยเป็น body เดียวกับ Black and Gold Suit ที่รีวิวไปคราวก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ชมไปเยอะเหมือนกันนะฮะว่ามันขยับได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จุดขยับเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ที่ต่างกับตัว Black and Gold Suit ก็คือจะเป็นเรื่องของ detail แล้วก็พวกลายตามตัวอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีนะครับ สีที่ลงมาเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยครับ สีทองที่ทำมานี่คือสวยมาก ผมชอบมากเลยนะฮะ ข้อเสียหลักๆสำหรับตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า option part ที่เขาให้มาเนี่ยมันน้อยมากเลยนะฮะ คืออย่างน้อยให้มือโหนใยมาแล้วเนี่ยก็ช่วยให้ใยมาหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเอาจากกล่องอื่นนะครับ มันก็เป็นความขี้งกตามสไตล์ Bandai นะฮะสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ ถ้าเกิดว่ามี option part มากกว่านี้ผมให้ 8 แล้วนะฮะ อันนี้ก็ขอตัดไปนิดนึงนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว SH Figuarts Spider-Man Integrated Suit ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับหนัง Spider-Man No Way Home หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ